พี่โดนเหรอ
อืมพี่โดนเขื่อนเขื่อนตรงเขื่อน ตรงเขื่อนตรงเขื่อน
น่าจะอยู่บนที่ผมลงมา
ตรงเขื่อนตรงเขื่อนน้อง
โอเคพี่
หลบเลยหลบเลย กระสุนแรงอยู่ อุ้ยเรียบร้อยน้อง
ฝั่งไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังหลบเลยหลบเลย ทางเรามาทางเรามา
ไหนตาย
โอเคน้อง ไปแก้ปวดก่อนพี่
กูกินก่อน
ไปเล่นข้างในก่อน ตายน้องเต็มหัว
ไหนข้าวหัว
พี่กินยา เต็มแดงได้มั้ง เฮ้ย หลังเข้าน้อง
กดนะ หลังเข้าเหรอ
เออ หลังมีลองส่องหน่อยดิ ไหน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  พี่เจอไหน สถานีขนส่ง
ข้างหลังเหรอ
สถานีขนส่ง เรียบร้อยมาน้อง เช่ตัวนี้เนี่ย ไม่มันไม่มีใครฟาร์มรอบๆอะ เสียวจัดเลยน้องแม่ย้อย
บอดปลาใช่
หมดปลาเลย มีมีคนมามีคนมา
อ่าบอดยิงไง
เนียนๆไว้ก่อนน้อง เฮ้ยสตาร์ทมาน้อง สตาร์ทมาน้อง
สิบห้าแต่ตัวหนึ่ง ข้างหลังบอด
มันปาระเบิดมา
น่าจะเอ้ยไอ้ดอทตกตรง
อะไร อุ้ย มีคนเปิดแล้วน้อง วิ่งไปเปิดเนี่ยสโมกเนี่ยลูกแรกนี้วิ่งไปเปิด เฮ้ยมีเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงเปิดอยู่ตอนนี้ โอเคโอเคมันเปิดอยู่ ตะกี้มันเปิดประมาณ ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
ผม
มันเปิดแล้วเนี่ย เรียบร้อย น้องน้องไปเช็คไหม
พี่
เฮ้ยตรงไหนอะ
บนเขามั้งพี่ เหมือนจะหลังเขาเปล่าวะ หลังเขาใหญ่
ต้องดู airdrop ต้องดู airdrop
สามสี่
เชี่ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว ตายตัวหนึ่งน้อง เก็บลงไปเก็บ smoke เก็บ
ได้ได้สโมกเก็บเลยก็ได้ผมมีอยู่สองลูกอะ
ผมก็มีอยู่สองลูก
พายุมา
พายุมาพอดีเลย ลงทางไหนอะ
ลงตรงนี้ได้พี่
ทางนี้เหรอ ได้เนาะ
ตรงนี้เลย
ไม่มี
มาพี่ ผมเอาของแดงมาละมา
โอเคโอเคโอเค
มาเลย
โอเคน้องชาย เอาเองไม่เอาเหรอ
ผมเอาอันนึงแล้ว
อ๋อโอเค ตรงไหนอะไปตรงไหนอะ ซ้าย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 ไปทางเดิมเรา
เอ้ยที่ไหนที่ไหนไอ้เหี้ย ไหนพี่ไหนไหน
โอเคโอเค
ข้างบนเลย ใช่ ไอตัวพีเคมั้งที่ผมยิงตาย ข้างบน มัน
นั่นแน่นั่นแน่ สองตัวเลยวะ ใช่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 
ไม่ โอ้ กระเป๋าใหญ่จัดเลย
เรียบร้อย พายุหมดยังวะ
หมดแล้ว
อยากให้พายุมาอีกจัง ที่สองวาย หกหนึ่ง อุ้ย โรงแรมก็มี มาแล้วดิหอมาแล้วหอมาแล้ว
แล้วสองทางเรา
เอาดิเอาดิเอาดิ
สองทางเมตรเมตรประมาณสาม
มาแล้วมาแล้ว airdrop ของแดงคนละหนึ่งชิ้น โหน้องเฟิร์นกูระวังแล้วเว้ยหัวแตกเลย smoke มีเองมี smoke ไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มันเราไม่ต้องเปิดเดี๋ยวให้คนอื่นมันเปิดเนี่ยมันเปิดให้เรา
เฮ้ยมีคนมาน้อง
ตรงไหนพี่ ไม่ผมมองไม่เห็น
มีคนมามีคนมา เองอย่ามาทางพี่น้อง ข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ย สองตัวเนี่ย มันอยู่หน้าเรานี่แหละไม่ต้องกลัว เองเองฉีกซ้ายไปเห็นไหม เฮ้ยมันบวกกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนอะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งหนึ่งเจ็บหนึ่ง
กูว่าแล้วไอ้เวรเลย
หน้าพี่เลย
เดี๋ยวพี่พี่ไปลงก่อนพี่เจ็บหนัก หนักมากเลย
น่าจะไนท์นะพี่
เฮียกูตกใจ น้องน้องน้องหลบมา
ลองหนึ่งลองหนึ่งเรื่องลองหนึ่งลองหนึ่ง
เออสวยงามสวยงาม เราต้องหามุมที่เห็น airdrop ให้ได้เว้ย ถ้าผมไปทางนี้อะ เฮ้ยมีขึ้น เฮ้ยขึ้นน้อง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 ทางผม
โอเคโอเค
ปืนเคาะปืนเคาะปืนเคาะ ปืนเคาะปืนเคาะ ทางเขาทางเขาอะ
ผมส่อง
เดี๋ยวผมจะจะผม mark ให้เดี๋ยวผม mark ให้
แล้วผมเห็นละ
เขานี้เขานี้
ล่วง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 
โอเคกำลังจะ mark ให้น้องกูทันแล้วครับ อ๋ออยู่ก้อนหินเหรอบนก้อนหินเหรอ
ไปไป
เออดีมากน้องชาย เฮ้ยได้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 เฮ้ย มีคนตายตรงนี้ด้วยน้อง ยังไม่มีใครเปิดใครเปิด safe อ่ะ
เสียงเหรอ
มันยังไม่ถึงเวลานี่
เฮ้ยน้ำถอยหลัง
ผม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  ผมจะมาดูไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้โดนใครยิง โดนใครยิงวะ เฮ้ เอ เอ็น ด้วย มันโดน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ยิง
อ๋อไอตัวนี้อะเด็แสดงว่าตัวนี้
เออไปโดนไอ้ตัวนี้ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ได้ยินเสียงป่ะพี่
ได้ยิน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 
มันมีคนปาสโมก เฮ้ยสโมกตรงไอ้นี่พี่
เฮ้ย
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก วิ่งออกไปละ
ออกไปทางไหนอะซ้ายหรือขวา
วิ่งออก ขวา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 
เคลียร์ออกไปแล้ว
หน้าผม โอ้ยผมร่วง โอ้โห
เวรนะ
เขา
เขาข้างหน้าเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่หน้าพี่เลย ก็ผมตายอยู่หน้าพี่
ถ้าพี่อ้อมมาขวานี้ได้ไหมน้อง
ได้ได้
พี่ตายกันเต็มเลย กูว่าจะเจอไอ้เฮดโฟนี่แหละ
ที่ผมมันรู้ว่าผมเจอแล้วด้วย
เฮียแล้วใครมานอนตายอยู่ตรงนี้อีกเนี่ย เฮีย ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ด้วย
ไม่งั้น แต่ หมดหมด
แตก
หมดแบบหมดแบบหมดแบบ
มึงแตก
มันวางเสียงล่อ
เป็นไงล่ะเจอกูอ้อมไง ผู้ชำนาญในการอ้อมไง เก็บของแดงไว้แล้วมั้ง
หนักหรือเปล่า หรือเปล่า
โอเคมึงโอ้โหมึงรวยขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย ให้ไวเลย โอ้ยกูล้นกูล้น กูล้นกูล้น เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมัน มันอิ่มขนาดนั้นเลยวะ มันแปดหมื่นเนาะ น่าจะมีใคร โอเค หนึ่งล้านห้าแสน อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ